โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีเติมหมึกตัวนี้กันนะคะ ตัวด้ามกุ๊งกิ๊งเนาะ แกะฝาออกมานะคะ ด้านข้างตรงนี้จะมีสลักนะ แกะออกมา เสร็จแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ อย่างนี้ จิ้มตรง เขี่ยตัวฟองน้ำออกมานะคะ จะมีฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งเป็นที่ซับหมึกอยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้อย่าลืมเอากระดาษมารองไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดฝาขวด เสร็จแล้วก็เติมหมึกลงไปนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะมาก เติมแค่ให้พอซึมลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งของฟองน้ำก็พอ เติมเยอะหมึกจะแฉะเวลาปั๊มจะเยิ้มไปได้นะคะ พอเราเติมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่ตัวยางกลับเข้าไป ก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็ลองปั๊มดูเนาะว่าเราใส่ถูกด้านไหม โอเค เท่านี้ค่ะเรียบร้อย